สวัสดีครับ อยู่กับรายการ Auto Update ครับผม ตอนนี้ฮะเรามีรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Zeekr นะครับ เป็นรุ่นย่อยใหม่นะครับผมกับ zeekr 009 คันนี้ครับ มีอะไรใหม่ฮะอาจารย์
009 ครับอย่างที่ทุกคนรอคอยครับ
ครับ
เขามาแล้วกับรุ่นมอเตอร์เดียวครับ
ครับ
หลายคนบอกว่าแค่รุ่นมอเตอร์เดียวราคาที่ย่อมเยาขึ้น
ครับผม
ถูกลงกว่าเดิมเกือบ 700,000 บาท
700,000เลยเหรอพี่โอ้โห
ได้ของเหมือนเดิมภายนอกเหมือนเดิมภายในเหมือนเดิม
ครับผม
และแถมยังคุ้มค่าด้วยระยะทางที่วิ่งมากขึ้น น่าสนใจทีเดียวครับ ไปตามดูกันดีกว่า
ไปครับ รูปร่างภายนอกฮะ โดยรวมแล้วนะ ไม่เปลี่ยนเลยนะจากเดิมนู่นเลยด้านหน้านะยังคงเหมือนเดิมยังใช้กันชนหน้าดีไซน์แบบแนวตั้งนะครับนะโอ้ยังดูเท่ยังดูล้ำสมัยดูหรูหราเหมือนเดิมครับเพื่อนๆฮะมาที่ด้านข้างนะครับแม็กเปลี่ยนไปนี่
ก็เขาแบบเรียกว่า Max Starlight นะครับ
ครับผม
คือแม็กก็เหมือนเดิม แต่ว่าไซส์ของเขาเปลี่ยน
ครับผม
จากรุ่นที่เป็น Dual Motor ละกันนะ
ครับ
มันมี 2 รุ่นบนนะครับ ที่เป็นรุ่น Flagship กับรุ่นพรีเมียมเนี่ยเขาจะเป็นแม็กขนาด
ครับ
20 นิ้วนะครับ ในรุ่นนี้คือรุ่น Standard นะ
เท่าไหร่
เอามาเป็นแม็ก 19 ครับหลายๆคนบอกว่า
แม็ก 19
19 นิ้วก็พอ
ครับผม
ค่ายางเบาหน่อย
โช้คอัพนะถุงลมยังมีให้เหมือนเดิมไม่ได้ตัดทิ้งนะเพราะสังเกตได้ว่านี่เวลาจอดนะฮะเขาจะเป็นเหมือน welcome ให้เข้าไปอยู่ในรถรถจะเตี้ยลงทำให้เราขึ้นลงรถได้ง่ายครับกล้องรอบคันยังมีให้
ก็มีถึง 11 ตัวฮะมีเซ็นเซอร์มากถึง
โอ้โหนี่เป็นไง
12 จุด
ครับ
ระบบบ ADAS ยังจัดเต็มกว่า 15 รายการ
ยังให้มาอยู่
นะยังมีให้ครบๆนะในรุ่น
ครับผม
Standard
สลูปยังเหมือนเดิมนะครับ
ครับในส่วนประตูตรงนี้ที่จะเปลี่ยนไป
ครับ ครับผมยังไง
ระบบประตูดูดมันจะไม่มี
อ๋อ
แต่ว่าด้านตรงเนี้ยไฟฟ้ามีเหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิม
สบายๆ ตรงนี้ใช้ได้เหมือนเดิม
ครับ ประมาณนี้นะครับภายนอกด้านหลงด้านหลังเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวเราเข้าไปดู
ครับผม ถูกต้องครับ
ภายในกันไปครับ เข้ามาอยู่ที่ภายในของ zeekr 009 รุ่น Standard นะครับผมนะจะสังเกตได้ว่านะครับคันนี้เป็นแบบ 7 ที่นั่งครับเพื่อนๆฮะมี walk through ตรงกลางนะครับในแถว 2 และแถว 3 นะครับวิ่งเล่นได้เด็กๆนะครับสามารถวิ่งเล่นได้และภายในนะฮะจะมีแต่โทนสีดำเท่านั้นนะครับสีครีมสีขาวไม่มีแล้วอีกอย่างที่ตัดออกไปนั่นก็คือระบบฮีเตอร์ที่เบาะนะครับระบบอุ่นเบาะไม่มีแต่ยังมีระบายอากาศให้อยู่นะครับผมพวงมาลัยอันนี้เป็นใช้มือปรับเอาแหละนะครับผมไม่ต้องใช้ไฟฟ้าปรับนะครับผมก็ผมว่ามันก็ใช้งานง่ายดีนะลำโพงยามาฮ่ายังมีให้เหมือนเดิมวัสดุไม่ได้ลดอะไรลงไปเลยนะครับ Ambient Light ยังมีเหมือนเดิมหน้าจอ 15 นิ้ว ฟังก์ชันต่างๆ ครบเลยนะครับผมนะ ADAS มีมาให้เต็มระบบเหมือนเดิม Head Up Display ใหญ่เบิ่มนะครับมีให้เหมือนเดิมนะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับด้านหน้าเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าไปครับ
มาดูกันที่พื้นที่ layout ด้านหลังกันบ้างฮะ ตอนนี้ผมอยู่เบาะแถวที่ 2 นะครับ ของ zeekr 009 รุ่น Standard นะ เน้นย้ำอีกทีนะฮะ รุ่น Standard มี layout ของการจัดวางผังที่นั่งเนี่ยแบบเดียวนะครับ ก็คือ 7 ที่นั่งเพื่อความคุ้มค่าในสไตล์ของรถครอบครัว ผู้โดยสารเยอะแล้วก็สามารถขึ้นลงได้สะดวกโดยเฉพาะกับเด็กๆด้วย สามารถเดินเข้าไปได้เลย เราไม่ต้องมานั่งรอให้เบาะแบบคอยเลื่อนขึ้นลงแล้วก็ต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งทีเดียวครับ อย่างที่บอกไปครับประตูนะฮะทั้งซ้ายทั้งขวาเปิดได้ นะครับแบบสไลด์เลยนะฮะก็ยังเป็นไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับ จุดสังเกตก็คือด้านบนซันรูฟอะไรต่างๆเขาก็ยังมีให้ทั้งหมดเลยนะ โดยเฉพาะในเรื่องของปุ่มเปิดปิดประตูเนี่ยเป็นดิจิตอลแทบทั้งหมดเลยนะครับ แผงด้านข้างเนี่ยก็ยังมีหน้าจอดิจิตอลแบบนี้เลย แล้วสามารถปรับเปลี่ยนเป็นฟังก์ชันแอร์หรือว่าจะเป็นเบาะนวด Memory Seat ปรับอุณหภูมิได้ทั้งหมดที่ตรงนี้เลย ก็ยังมีปุ่มควบคุมนะฮะในส่วนของซันรูฟการเปิดปิดประตูที่ตรงนี้อีกหนึ่งจุด ตรงนี้มี 1 จุดนะฮะมีทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาด้วย จุดสำคัญนะฮะของการเบาะ7ที่นั่งเนี่ยต้องบอกว่าความสะดวกสบายนะครับพอตัวทีเดียวมันไม่ใช่แบบ captain seat แบบว่า First Class เหมือนกับตัวที่บอกเป็น flagship ตัวนั้นนะฮะตัวพื้นที่ของเบาะเนี่ยมันจะกว้างกว่านะครับเรียกว่าซ้ายกับขวาเนี่ยมันชนกันเลยทำให้เบาะคู่นั้นจะนั่งสบายกว่า แต่ถ้าถามว่าอันนี้สบายไหมก็ยังสบายอยู่นะทุกคน เพราะว่ามันจะเป็นเหมือน cockpit ของตัวเองอยู่อย่างนี้ ที่สำคัญเนี่ยฟังก์ชันเบาะก็ไม่ได้น้อยกว่าเดิมเลย มีให้ทุกอย่างเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเบาะไฟฟ้าในทุกที่นั่ง มีให้อันนี้มีเบาะนวดด้วยนะครับแถมยังมีเรื่องของพัดลมระบายอากาศก็มีให้ด้วยนะครับ ที่สำคัญยังมีปุ่มนี้สามารถกดทีนึงนะครับเบาะตัวนี้จะอยู่ในท่าที่เรา relax นะครับ มันจะจัดให้นะครับ สิ่งที่ตัดออกไปนั่นก็คือฮีเตอร์นะครับ เหมือนด้านหน้าเลยนะครับ ที่สำคัญเนี่ยวัสดุต่างๆนะครับ ผมเสริมให้พี่อาร์ตหลายๆอย่างเนี่ยเป็น soft touch ทั้งหมด วัสดุหุ้มเบาะอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นแบบในส่วนของ Nappa ก็ยังมีความ luxury อยู่ใน 009 ยังเก็บไว้ครบในรุ่น standard นะครับ ในส่วนด้านหน้าเนี่ยคอนโซลตรงกลางเนี่ยก็ยังเป็นตู้เย็น คันนี้ก็ยังมีให้นะครับ ตู้เย็นเนี่ยสามารถเก็บความเย็นได้ถึง-6นะ เราสามารถปรับอุณหภูมิได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถเนี่ยครับทุกคนสามารถปรับเป็นอุ่นร้อนก็ทำได้ด้วยนะครับ เปิดปิดแบบดิจิตอลพอร์ตชาร์จ Type C ต่างๆ ก็ยังมีให้ครบครัน อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจของคันนี้ ก็คือด้านบนเนี่ยหน้าจอกลางเนี่ยเขาสามารถบังคับด้วยรีโมทตรงนี้ก็ได้ที่มีให้ หรือคุณจะกดเป็น manual ข้างบนนะ คุณเปิดออกมาเนี่ยจอเนี่ยเป็นแบบ touch screen ขนาด 17 นิ้วนะครับ ตัวเนี้ยเขามีเรื่องของระบบอินเทอร์เน็ตในรถให้มาแล้ว คุณสามารถเลือกโหลดแอปต่างๆ จากคลังของ zeekr เองนะ อย่างวันนี้ผมก็ลองโหลด YouTube นะ มาเรียบร้อยก็ดูได้ผ่านลำโพงนะครับ ที่สำคัญเนี่ยนะครับยังมีในเรื่องของแอป Zoom ถ้าคุณลงแอป Zoom ในซอฟต์แวร์ตัวใหม่ที่เพิ่งอัปเดตให้กับลูกค้า 009 ไปเนี่ย คุณสามารถจัดประชุมในห้องโดยสารด้านหลังได้ เพราะเขามีกล้องไว้ให้เราด้านหลังด้วยนะ แล้วถ้าเราเปิดกล้องออกมาเนี่ย เข้าแอป Zoom ก็สามารถประชุมในรถได้เลยครับผม จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ zeekr 009 ก็คือเรื่องของพื้นที่ห้องโดยสารนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะให้พื้นที่มาเยอะเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นส่วนของ legroom หรือตรง walk through ที่เราไปข้างหลัง ในตอนนี้ผมนั่งอยู่แถว 2 เดี๋ยวเราไปลองนั่งแถว 3 กันครับ อันนี้เราลองปรับเบาะในลักษณะของ การใช้งานในแบบเหมือนว่า6 seat แต่ทุกคนเวลาเราจะขึ้นใช่ไหมเราต้องพับเบาะแบบนี้ แต่อย่างที่เราทำให้ดูมันต้องใช้เวลานะครับ ดังนั้นในการ walk through เนี่ยมันจะเร็วกว่านะครับ แต่ว่าถ้าคุณนั่งอยู่ในตำแหน่งเบาะที่3เนี่ยเขาก็ยังมีปุ่มนะครับควบคุมเกี่ยวกับรางสไลด์เบาะเนี่ยสามารถบังคับได้ไม่ต้องรอให้ใครมากดให้นะที่สำคัญเบาะด้านหลังก็ยังมีพื้นที่กว้างๆเลย แล้วก็มีหัวหมอนเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอันนะครับผมลำโพงอย่างที่บอกนะฮะกว่า 30 ตำแหน่งทั่วถึงทั้งคันเรื่องของระบบความบันเทิง หน้าจอ 17 นิ้วที่ผมบอกไปเนี่ยนั่งตำแหน่งนี้ก็ยังมองได้ชัด แถมเรื่องของความโปร่งโล่งสบายแถวที่ 3 ต้องบอกว่าไม่ได้อึดอัดเลย เพราะว่าเขามีกระจกด้านข้างขนาดใหญ่ที่สำคัญยังมีเรื่องของเฉด ม่านบังแดดให้ด้วยนะสำหรับคนที่ไม่อยากโดนแดด ในส่วนของพอร์ตชาร์จต่างๆ ก็เรียกว่าจัดให้ทั่วถึงครับเป็น Type C มีให้หมดเลย ที่สำคัญเนี่ยพอร์ตด้านนี้เขาจัดไว้มันเป็นช่องเก็บนะถ้าคุณมี iPad นะครับคุณสามารถเสียบลงไปแล้วก็เสียบชาร์จตรงนี้ได้เลย หรือว่าจะตั้งไว้ดูก็ได้นะ ที่สำคัญก็มีนี่ด้วย ที่ใส่วางแก้วน้ำมีมาให้ครับ มีปุ่ม control ให้ด้วย เอาละครับนี่คือทั้งหมดนะฮะประมาณนี้เรา recap มาให้ดูครับ กับ zeekr 009 รุ่นย่อยใหม่ Standard ครับ การขับขี่นะครับมอเตอร์เดี่ยวจะมีความแตกต่างจากมอเตอร์คู่ไหมเดี๋ยวไปดูกันครับ
เอาครับตอนนี้ครับเราขึ้นมาทดลองขับกับเจ้า zeekr 009 นะครับตัวรุ่น Standard นะครับย้ำอีกทีว่ารุ่น Standard นะฮะตอนนี้มอเตอร์เราหายไป 1 ตัวแล้วเหลือมอเตอร์แค่ 1 ตัวนะครับคือตัวหน้านะครับกับเครื่องล้อหน้าตอนนี้พละกำลังนะฮะ340
ครับผม ใช่
แรงม้าที่มันหายไปครึ่งหนึ่งนะครับ
อืม ใช่ครับผมของในรุ่น Duo เนี่ย
ครับ
เขาอยู่ที่ 612 แรงม้าก็ตีง่ายๆเลย 300 300เนาะ
ครับผม
มันหายไปครึ่งหนึ่งแรงบิดก็เหมือนกันตัวนี้ได้
ครับผม ใช่
373
ครับ
แต่ถ้าคุณไปในรุ่นบนเนี่ยมันก็จะเพิ่มเป็นแบบ 600 ปลายๆเกือบ 700 เรียกว่าแรงบิดตัวนั้นเยอะ
ครับ ใช่
สิ่งที่ผมอยากรู้เลยว่า
ยังไง
มอเตอร์เดี่ยวเนี่ยหลายๆคนก็อย่างที่บอกว่ามองเรื่องของความคุ้มค่า
ครับ
คุณได้แน่ๆเลยคือเรื่องของระยะทางที่เพิ่มขึ้น
ครับ
แบตเตอรี่นะฮะมีขนาดเท่ากันนะทุกคน
เข้ากันเลยใช่
เท่ากันนะครับ แต่ว่าพอมันเป็นมอเตอร์เดี่ยวเนี่ย มันทำให้เรามีระยะทางการวิ่งมากกว่า
มันไม่โหลดน้ำหนัก ใช่ถูก
ขนาดไหนก็ไม่ได้มีเปอร์เซ็นต์เยอะมากนะ ประมาณหลัก 30-40 โลแล้วกัน ผมใช้คำนี้เนาะเพราะว่ามันลดโหลดลงไปคือเรื่องของมอเตอร์ที่มันหายไปหนึ่งตัว
ใช่ ใช่ ครับ
แล้วก็ยังมีเรื่องของระบบกล่อง ECU ที่ควบคุมระบบ
มันระบบขับเคลื่อนสี่ล้อมันหายไป
ขับเคลื่อนสี่ล้อใช่ ไอ้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่เป็น all wheel drive ของรุ่นนั้นอะมันมีระบบมีกล่องควบคุมหลายตัว
ใช่
ชิ้นส่วนพวกนั้นมันเลยหายไปด้วยฮะ
ก็เลยหายไป
แล้ว
ก็
ครับผม
ซื้อรถไฟฟ้าครับเพื่อนๆฮะ
อืม
เรื่องความแรงเนี่ยมันแรงอยู่แล้วมันรวดเร็วทันใจเพื่อนๆอยู่แล้วเพราะว่ามันมอเตอร์ลงล้อถูกไหมมันไม่มีแรงเฉื่อยไปหายไปแรงที่หายไปจากที่ไหนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นรถไฟฟ้ามันขับดีเกือบ
ครับ อืม
ไม่ก็เกือบทุกรุ่นทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับออกตัวดีขับดีอยู่แล้วขับสนุกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นซื้อรถไฟฟ้าเลือกอะไรเลือกระยะทางครับเพื่อนๆฮะ
ใช่ครับ
ไอ้รถประเภทนี้ไม่ต้องแรงครับเพราะว่ามันเป็น MPV 7 ที่นั่งสร้างออกมาเพื่อความสะดวกสบายแต่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าขนาดมันเหลือมอเตอร์เดียว
ใช่
มันแรงขนาดไหนนี่เราอยู่ในโหมดประหยัด โหมดประหยัดตอนนี้มีอยู่4โหมดนะครับรวมถึงโหมดที่สามารถกำหนดเองได้นะครับเป็น5โหมดตอนนี้มีอยู่4โหมด
เขามีโหมดประหยัด โหมดสปอร์ต โหมดหิมะ
ใช่
แล้วก็โหมดกำหนดเองครับ
สะดวกสบาย
ครับผม
น่ามันมีตอนแรกมันขึ้นมามันจะเป็นโหมดสะดวกสบายช่วงล่างมันจะนิ่ม
ใช่ แต่ว่าโหมด
มันจะบุ๋ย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 เลย
มันก็มีเรื่องของการคันเร่งด้วย
นะฮะ ใช
คือคนนั่งก็สบายไปด้วยแล้วกัน
่ ใช่ แต่ผมเลือกใช้โหมดประหยัดเพราะว่าช่วงล่างมันจะแน่นขึ้นมาหน่อยช่วงล่างคันนี้เป็นถุงลมนะเพื่อนๆฮะมันสามารถปรับยกขึ้นยกสูงได้ลงต่ำได้นะครับตามเรากำหนดได้เลยหรือตามแบบที่เรากดไว้นะครับอย่างประหยัดก็จะเป็นมาตรฐานความสูงนะครับมันจะขึ้นมานิดหน่อยอย่างสปอร์ตก็ลงไปหน่อยอะไรอย่างงี้
ครับ อืม แล้วก็มีแต่ว่า มันจะมีเรื่อง regen เข้ามาโหมดประหยัดอาจจะไม่ได้สะดวกสบายสำหรับคนนั่งเท่าไหร่แต่ถ้าคุณขับคนเดียวเนี่ยโหมดประหยัดก็น่าใช้อยู่
ใช่ ถู ก ใช่
ใช่ครับเอาจริงนะตลอดทางที่มาก็ยังไม่ได้รู้สึกว่ามันจะกำลังมันน้อย
อ่ะนะครับว่า ไม่มีหรอกครับไม่น้อยหรอกใช่
มัน ก็ยังดูว่ามันเป็นรถที่คล่องตัวแล้วก็เนี่ยพอกดคันเร่งไปเนี่ยผมว่ารู้สึกได้เลยว่าหลังมันก็ยังติดเบาะอยู่เหมือนเดิม
มันสามารถพาเพื่อนๆลัดเลาะไปสบายๆเลยนะแล้วด้วยน้ำหนักของพวงมาลัยที่มันปรับโดย
ใช่ ครับ
ECU กล่องควบคุมที่มันปรับทุกอย่างนะครับให้เราเนี่ยมันประสานกันมันทำให้มีความคล่องตัวในการขับขี่เยอะนะคันนี้นะ
อืม เดี๋ยวมาดูกันเรื่องของ
ขนาดคันใหญ่ๆอย่างนี้นะเนี่ยดูดิยังยูเทิร์นแคบเลยอัตราเร่งไป
อัตราเร่งแล้วกัน อ่ะกดไป5 4 3 2 ชุด
เนี่ย ไม่ขี้เหร่นะเพื่อนๆเนี่ย
อ่ะ100ละ เห็นไหม
ร้อยแล้วเพื่อนแป๊บเดียว
แป๊บเดียวเอง
นะฮะ
เอาอย่างนี้แล้วกันถ้าตามสเปคเนี่ยเขาบอกว่า0ถึง100เนี่ยคันนี้มันทำไว้ประมาณ
นะ
7.9 วินาทีพี่อาร์ต
ใช่ใช่
แต่ถ้าว่าในรุ่นมอเตอร์คู่เนี่ยมันจะแรงกว่าใช่ป่ะ
ใช่
ก็เหมือนกันเร็วกว่าครึ่งนึง คันนั้นเนี่ยอยู่ที่ 4.9
แต่ไม่ต้องวางความแรงขนาดนั้นไหมเพื่อนๆรถประเภทนี้เดี๋ยวดูการข้อโค้งเนี่ยดูช่วงล่างเขาดิช่วงล่างถึงแม้ว่าจะให้ความนุ่มนวลนะแต่ก็เวลาเราเข้าโค้งเนี่ยเราก็รู้สึกถึงความมั่นใจในการเข้าโค้งเมื่อกี้ผมเข้าเร็วด้วยนะเข้าโค้งเนี่ยก็ยัง
ใช่ ครับ คือด้วยทรงของรถไง
ใช้ได้อยู่ควบคุมง่ายอยู่นะครับผมใช
มันมีความสูงเยอะนะฮะ
่
แล้วก็ฐานล้อกว้างด้วย
ใช่อ่ะอันนี้คือโหมดประหยัดนะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลองโหมดสปอร์ตดูนะมันจะกระฉับกระเฉงขึ้นกว่าเดิมและช่วงล่างมันจะ
ครับผม
firm กว่าเดิมหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลองกันผมกดไปที่โหมดสปอร์ตนะ ปรับ
เมนูก็เป็นภาษาไทยนะเข้าใจง่าย
นะ เมนูก็เป็นภาษาไทยมีเปลี่ยนหลายภาษานะครับผมแล้วตรงนี้เส้นทุกอย่างจะเป็นสีแดงแล้วตอนนี้
เราปรับได้ครับผม แต่ว่าเนี่ยพอพี่อาร์ตกดโหมดสปอร์ตเนี่ยความสูงของรถเมื่อกี้มันบอกมันมีเตี้ยลงด้วย
เตี้ยลง ใช่ใช่
มันมีปรับให้
ใช่
แล้วนี่ก็เด้งกลับมาที่มาตรฐานอีกแล้ว
มันเตี้ยลง
อืม
เมื่อเราขับเร็วเดี๋ยวมันจะเตี้ยลงเองนะฮะโหมดสปอร์ตก็แบบชิวๆนะอัตราเร่งนะลองดู ก็มาไวขึ้นนะเพื่อนนะเนี่ย มาไวขึ้นแล้วต่อเนื่องขึ้นโอ้โหแป๊บเดียวร้อยเลยนะแป๊บเดียวร้อยเลยนะเมื่อกี้นะแล้วช่วงล่าง firm ขึ้นเพื่อนๆเฮ้ยช่วงล่างเห็นได้ชัดเลยเนี่ย
อืม
firm ขึ้นเดี๋ยวผมยัดโค้งเร็วๆให้ดู เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ต่างเลยเพื่อนต่างเลยแต่ต้องแลกมาด้วยระยะทางที่หายไปนะครับผมระยะทางที่หายไปนะ
ครับ เอาอย่างนี้สิ่งหนึ่ง
เฮ้ยเจ๋ง
ที่รู้สึกได้เลยก็คือไม่ได้มีปัญหาเลยนะกับอัตราเร่งของมอเตอร์เดี่ยว
ครับ ครับ
ใช้งานได้ปกติแล้วก็ใช้งานได้ดี
ใช่อยู่แล้วสบายไม่มีปัญหา
ระดับหนึ่งเลยคือไม่ได้มีความจำเป็นที่เราจะต้องมี
ใช่
รถมอเตอร์คู่แรงๆแต่ทั้งนี้ผมก็เลยสงสัยเหมือนกันเอ๊ะแล้วทำไมคนที่ซื้อมอเตอร์คู่ไปอ่ะมันดีกว่ายังไง
เพื่อความมั่นใจ
อืม
ในการขับขี่แน่นอนขับเคลื่อนสี่ล้อมันเกาะถนน
เรื่องของการลื่นไถลการเกาะถนนเนี่ยมันทำได้ดีกว่ามอเตอร์เดี่ยวถูกไหม
ใช่ ใช่ใช่เพราะมันขับเคลื่อนสี่ล้อไงเพื่อนนะเวลาฝนตกอะไรลื่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม ครับผม ครับผมมองว่ายังไงมอเตอร์เดี่ยวก็พอ
เพราะว่า ออปชั่นฟังก์ชันต่างๆอยู่ครบนะเพื่อนอยู่ครบนะเพียงแต่อุ่นเบาะอะไรอย่างนี้ไม่มีหายไปแค่นั้นเอง
ครับผม ใช่ก็
นะครับแต่เบาะนวดยังอยู่นะเพื่อน
ภายในไม่กี่อย่างก็พวงมาลัยเป็นปรับมือถูกไหม
เบาะนวดยังอยู่ ใช่มันปรับมืออยู่ได้
ระบบระบายอากาศเบาะไม่มี
แค่นั้นเอง
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับผม
แต่นวดยังอยู่ไง
ภายในมีเลือกสีเดียวคือสีดำ
ใช่แค่นั้น
เนาะ
และที่สำคัญนะคันนี้นะราคารถไปเกือบล้านนะให้ยาง Pirelli เหมือนเดิมนะ
ครับผม
เอายางแพงนะเอา
เอาสิ มองยังไงตัวนี้ก็น่าสนใจกว่า
เฮ้ยผมว่ามันคนซื้อรถไฟฟ้าเน้นประหยัดอยู่แล้วเพื่อนเน้นประหยัดแล้วอันเนี้ยรถประเภทเนี้ยเน้นรับลูกเน้นรับครอบครัวไปเที่ยว
ครับผม ใช่ ก็เรื่องของ layout เบาะด้วย layout เบาะคันนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นเบาะแบบ7
ใช่
seat
ครับ
7 seat เนี่ยก็คือมีหัวหมอนเพิ่มขึ้นมาอันนึง
อ๋อใช่ข้างหลัง
ตรงแถวที่3นะครับความเปลี่ยนแปลง layout เนี่ยคือช่วงด้านหน้ารถตรงผู้ขับขี่เนี่ยเหมือนกันเลย
งานเช่าทุก
แต่เฉพาะแถว2เนอะที่รุ่น6เนี่ยเขาจะเป็นเบาะแบบว่า first class
ใช่
ที่เป็นแบบ captain seat มันจะใหญ่แล้วก็จะมีฟังก์ชันปุ่มอะไรขึ้นมาอยู่ข้างบน
ไอตัว6 seat อะนะ
ใช่ใช่
แต่ตอนนี้มัน7ไง
ใช่แต่ว่าข้อดีของ7เนี่ยคือสำหรับ
อืม มันมี walk through ตรงกลาง
คนที่ต้องการเอารถคันนี้ไปบรรทุกคนคนที่มีครอบครัวคนที่อยากรับลูกผมใช้คำนี้เลยรับลูกเพราะคุณมีลูกคุณลูกคุณต้องเดินอยู่ในรถ
ใช่ ใช่
<laughs> คันนี้มันเดินสะดวก
มันมี walk through ตรงกลางนี่ไงมันโล่ง
เราไม่ต้องรอเบาะที่มันค่อยๆปรับช้าๆถ้าเราเดินมาข้างหลังคันนี้เดินตรงกลางได้เลย
ไม่มัน 6 ไอตัว6 seat มันเดินไม่ได้เลยเพราะว่าเบาะมันติดกันเลยมันชิดกันเลย
ใช่ มันชิด นะมันชิดอย่างนี้เลยทุกคนแขนติดกันเลยอ่ะ
นะครับ ไอ้นี่เดินได้สบายนะครับผมเมื่อกี้ผมลองเดินแล้วแถว3ก็นั่งได้สบาย
แต่เราเข้าใจนะว่าคนที่เอา6
นะครับ
seat เนี่ยคือรถผู้บริหารเลย คือคุณซื้อไปคุณนั่งคนเดียว
เขานั่งอยู่เบาะหลังอยู่ 2คนเลย
นั่งกันเลขา
เขานั่งอยู่2 คน
ข้างหลังไว้คอมพิวเตอร์ไว้เอกสารอะไรเงี้ย
แต่ถ้าครอบครัวผมแนะนำ7นะครับผมมันมี
ครับผม
walk through เด็กสามารถวิ่งเล่นได้อะไรอย่างนี้
เอางี้
นะเจ๋งกว่า
มันมี 7 seat มีประโยชน์กว่า
ใช่
แล้วเบาะคู่2ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะ
ใช่ใช่
นั่งสบายเหมือนเดิม
มี one touch แบบปรับเอนนอนให้สบายแล้วมีที่รองขาโอ้สบายเนียนกริบนะครับ
และจอดูหนังฟังเพลงก็ยังมีเหมือนเดิมสตรีมมิ่งต่อเน็ตในรถแล้วเรียบร้อย
ใช่
Netflix แอปมีให้
ใช่โอ
ครบทุกอย่างแถมยังมีแอป
้
Zoom ด้วยเราเลือกลงได้จากแอปของ zeekr
น่าถูกต้อง
แล้วก็เขามีกล้องอยู่ด้านหลังไปแล้วประชุมด้านหลังได้เลยสะดวกสบายครับผม
ประมาณนี้ ติดใจโหมดสปอร์ตซะแล้วสิเพื่อนๆเลยนะช่วงล่างเขาผมชอบช่วงล่างโหมดสปอร์ตนะพอปรับเป็นโหมดประหยัดในช่วงล่างเขาจะเริ่มกลับมานุ่มนวลน่าให้ความนุ่มนวลนะครับประมาณนี้เพื่อนๆสำหรับการทดลองขับเดี๋ยวเราลงไปสรุปกันข้างล่างไปครับ
<laughs>
เรียบร้อยฮะกับการลองขับเจ้า zeekr 009 รุ่น Standard คันนี้นะฮะก็เป็นยังไงบ้างฮะโดยรวมภาพรวมก่อน
โอ้สำหรับผมนะผมเป็นสายพ่อบ้านอยู่แล้วแล้วก็เป็นสายประหยัดเอาอย่างนี้ว่า
นะ ครับ ครับ
ราคาที่ให้มาเนี่ยเรียกว่าถูกใจเอามากๆเลยเรียกว่าเป็นรุ่นที่รอคอยแล้วกันเพราะว่าเราเห็นแล้วว่าจีนเขาเปิดมาปีก่อน
เนี่ย ครับ ใช่
นะครับก็กังวลอยู่ว่าอยากให้มีรุ่นนี้เข้ามา
ถูก
ในที่สุดวันนี้ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากพี่อาร์ตไปลองขับผมก็บอกว่ามอเตอร์เดี่ยวกับคู่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราจำเป็นจะต้องมีมอเตอร์คู่นะกับการใช้งานจริงๆนะ
ครับ ใช่ ใช่
ถูกไหม
ก็คือรถประเภทนี้นะ MPV 7 ที่นั่งมันไม่ต้องการความแรงส่วนมากคนที่ซื้อต้องการระยะทางที่วิ่งได้ไกลต่อการชาร์จ1ครั้ง
ครับผม ครับผม
เพราะคันนี้ตอบโจทย์ทุกอย่างนะครับตัดมอเตอร์ออกไป ราคาหายไป 700,000 นะครับไม่ต้องขับ
ใช่
4 ขับล้อหน้าเพียงพอต่อการใช้งานไม่ได้ไปซิ่งอะไรมาก จากการที่ลองขับอ่ะมันไม่ได้ขี้เหร่อัตราเร่งยังคงดีเหมือนเดิมนะครับระบบช่วงล่างถุงลมยังคงได้เหมือนเดิม ปรับโหมดสปอร์ตต้องการความสนุกสนานในการขับขี่ยังได้เหมือนเดิม เพียงแต่แรงม้าเขาลดทอนลงไปเท่านั้นเอง รถประเภทนี้ไม่ต้องการแรงม้าครับนะครับไม่ต้องการความแรงที่ขนาดนั้นนะครับต้องการความสะดวกสบายแรงพอได้ขับสนุกสนานแค่นั้นเองนะครับผม
ครับผม อืม ใช่ครับผม แต่จุดเดียวที่ต้องบอกว่าเรื่องของช่วงล่างแล้วกัน
ครับ
ต่อให้เป็นถุงลมก็จริง คุณปรับได้ก็จริง แต่ว่าก็ต้องทำความเข้าใจกับบุคลิกของรถสไตล์
ใช่ ครับ
MPV ด้วยคันใหญ่ๆ แล้วก็สไตล์ของช่วงล่างของรถ
ใช่ ใช่
จีนมันก็จะเป็น setting มาในแบบนี้
เน้นมาเพื่อความสะดวกสบายเป็นหลักนะครับไม่ได้เน้น
ครับผม
performance ในการขับขี่เข้าโค้งที่แน่นหนึบโอ้โหแบบเข้ากริปอย่างนั้นไม่ใช่นะครับรถคันนี้ปรับมาเพื่อความสะดวกสบายเป็นหลักครับ
ใช่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะการใช้งานนะขึ้นอยู่กับโหมดที่คุณใช้ด้วย
ครับ
ถ้าคุณมีผู้โดยสารเยอะหน่อยคุณก็แนะนำผมก็แนะนำว่าเป็นโหมดสะดวกสบายนะครับผมแต่ถ้าคุณขับคนเดียวอยากได้ความประหยัด คุณก็ไปเลือกโหมดประหยัดเลยเพราะมันมีในเรื่องของ
ก็บทประหยัด นะ
Regen เข้ามาด้วยครับผม
แต่ถ้าการความสนุกสนานในการขี่โหมดสปอร์ตนะครับช่วงล่างเขาปรับเซ็ตโอ้ยปรับดีนะครับไม่ย้วยไม่โคลงเลยวิ่งเข้าโค้งเมื่อกี้ผมลองให้ดูแล้วเข้าโค้งกริบๆเลยปั๊บโอ้โหเนียนๆไป
อืม คันใหญ่ๆแบบนี้ขับยากไหมพี่อาร์ต
นะครับ ไม่ยากครับเพราะว่าด้วยความที่ sizing ของตำแหน่งของคนขับนะครับเหมือนกับรถปกติทั่วไปแบบรถเก๋งซีดานทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นเรากะแค่ช่วงระยะของรถที่มันยาวขึ้นเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับนอกนั้นเหมือนเดิมเหมือนขับรถปกติทั่วไปเลยไม่ได้เหมือนขับรถตู้อะไรไม่เหมือนละ
อืม ครับ ก็อย่างที่บอกไปนะคันนี้เขามีทั้งเรดาร์
ครับ
มีกล้องรอบคัน
ถูก
มี ADAS ให้ขนาดนี้
โอ้โหเต็มเหยียด
นะครับก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของมุมอับนะครับ
ครับ
มีให้ดูทุกมุมเลยที่สำคัญนะ ใครไม่ถนัดจอดคันนี้ยังมีในเรื่องของ
ระบบถอยจอดอัตโนมัติให้
ถอยจอดอัตโนมัติด้วย 2 ท่านะเข้าซองกับขนานเขาก็มีให้ในคันนี้ก็ยังบอกว่า
ครับ
เอ๊ะ นี่คือรุ่น standard จะบอกว่ามันเป็นรุ่น Happy Meal เอามากๆเลย
ใช่ก็คือระบบที่เขาตัดออกไปมันคือระบบที่ไม่ได้ใช้งานเพื่อนฮีเตอร์นะครับไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
ครับผม <laughs> ครับผม ใช่
มอเตอร์ไม่ได้ใช้ไอ้พวงมาลัยไฟฟ้าปรับเองก็ได้นะ
พวงมา ส่วนภายในฮะเบาะสีดำนะฮะดีแล้วนะครับไม่เป็นไรเพราะว่าเบาะสีขาวที่มี
ครับ
choice ให้เลือกในตัวบนน่ะมันค่อนข้างจะเลอะง่าย แล้วก็ไม่เหมาะกับเป็นรถครอบครัวที่มีเด็กเล็กเท่าไหร่นะอันนี้ผมว่ามันดีอยู่แล้วที่เป็นเบาะสีดำนะครับผมสุดท้ายนี้ฮะในส่วนของราคานะครับทบทวนกันสักหน่อยนะฮะนี่คือรุ่นเริ่มต้นใหม่นะฮะมอเตอร์เดี่ยวนะครับเป็นรุ่น
<laughs> ครับ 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 ครับ
standard นะครับราคาจำหน่ายเขาอยู่ที่ 2,399,000 เท่านั้นนะครับผมโอ้โห
ครับ
แต่ว่าในรุ่นรองอ่ะเผื่อใครสนใจรุ่น
ครับ
Dual Motor
ครับ
ที่เป็น7 seat หน้าตาเหมือนกันเพิ่มมอเตอร์ขึ้นมานะครับคันนั้นอยู่ที่ 3,099,000 ก็เรียกว่าเพิ่มขึ้นมาอีกเกือบ 700,000 บาทแต่ถ้าคุณงบประมาณมากหน่อย
700,000 นะ
เป็นคนชอบเรื่องของการขับขี่ออกมากๆนะระบบขับเคลื่อน4 ล้อมันจำเป็น
อยากได้เต็มๆเลย
มันเกาะถนนมันดี ยังมีรุ่น flagship ครับ
ครับ
รุ่นนั้นเป็น6 seat สำหรับผู้บริหารเลย
ครับ
นะครับ ขายแบบต่างกันเลย รุ่นบริหารเขาอยู่ที่ 3,199,000 บาทครับผม
โอ้ ครับ ก็มีหลาย range ราคาให้เลือกเนาะนะประมาณนี้กับ
ใช่
zeekr 009 ฮะก็อย่าลืมนะกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับในช่อง Grand Prix Online ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ